พากันเข้าไปข้างในเนี่ย จิวก็จะ ถ่ายสภาพหน้าร้านให้ดูก่อนนะคะ ก็คือจะเห็นเลยว่าเขียนว่า Village Pub and Poker 24 hour คือก็จะเปิดผับก็จะเปิด 24 ชั่วโมงเลยเหมือนคล้ายคล้ายๆกับเป็นคาสิโนเล็กๆอะค่ะก็คือจะมีตู้เกมให้เล่น แล้วก็มีเสิร์ฟอาหารตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็เวลาปกติเนี่ยที่ไม่มีโคโรนาไวรัสเนี่ยเขาก็จะมีการเปิดให้เล่นโป๊กเกอร์ด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาใน ร้านแล้ว เงียบมาก เพราะว่า เป็นวันพฤหัสเช้า ก็ไม่ใช่weekend นะคะ คนก็ไม่ออกมาโดยเฉพาะช่วงนี้คือเป็นโคโรนาไวรัส ก็ยิ่งไม่มีคนเลย โล่ง มีแค่เราสองคน
We're waiting for the food ordered. You tell me what we ordered.
ก็เมื่อกี้ก็เจอคนบ้านะคะ มันเพิ่งไปแล้วเมื่อกี้นี้ แบบ กำลัง vlog ตัวเองแบบเซลฟี่อยู่ดีๆมันก็เข้ามาแบบ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ ถ่ายรถฉันเหรออะไรอย่างเงี้ย แบบตกใจมากเลย เพื่อนก็แบบคือช่วยพูดไล่มันไปให้อะไรอย่างเงี้ย
เราจะบอกว่าไม่มีใครสนใจรถมึงหรอก เราแทบไม่ได้สังเกตรถมึงเลย
<laughs> โอเค เอาละ ตอนนี้ก็สั่งอาหารเรียบร้อยแล้ว คือจะบอกว่าที่อเมริกาเนี่ยต้องระวังอย่างหนึ่งเพราะว่าคนบ้าเนี่ยเยอะ อย่างเมื่อวานนี้ก็มีข่าวเนี่ยเห็นแล้วก็ช็อกมากคือแบบมีการกราดยิงอีกแล้วแถวแถวดิเคเตอร์ห่างจากบ้านเนี่ยไปไม่ไกลเท่าไหร่ประมาณไมล์หนึ่งไมล์หนึ่งนี่เท่าไหร่นะกี่กิโล
1.5 มั้ง
1.5 ก็คือแบบได้ข่าวว่ากราดยิงกระสุน750 นัด ก็เวลามาอเมริกานี่ก็ต้องแบบระวังตัวนิดนึง เพราะว่าที่นี่เนี่ยปืนสามารถถือได้แบบ
แต่อิสระ
อิสระเลย เพราะว่าเนื่องจากปืนเนี่ยถือได้อิสระเนี่ยมันมาจากกฎ ตั้งแต่เปิดประเทศเลย ที่เขาเรียกว่า Bill of Rights จำไม่ได้แล้ว
Fifth Amendment.
Bill of Rights นี่มีกี่ข้อนะ
9หรือ10จำไม่ได้ 13
คือหนึ่งใน 10กว่าข้อนั้นเนี่ยก็คือมีที่จะเขียนไว้ว่า ประชาชนอเมริกาเนี่ยสามารถถือปืนได้อย่างอิสระ เนี่ยทำให้เป็นสาเหตุที่แบบเราได้ข่าวว่า มีการใช้ปืนยิงฆ่ากันเนี่ยเยอะแยะ ก็คือมาจาก Bill of Rights นี่เอง แต่ว่าคือ เอาตอนนี้เราไม่พูดเรื่อง เครียดๆแล้วมาพูดเรื่องอาหารกันดีกว่า เดี๋ยวเราเนี่ยเราสั่งsteak and eggs, steak and eggs and buttermilk pancake ซึ่ง buttermilk pancake เนี่ยจะพิเศษนิดนึงเพราะว่าเขาใช้ buttermilk buttermilk เนี่ยจะคล้ายๆกับโยเกิร์ตแต่ก็ไม่เชิงนะคะ คือ เขาจะไม่เอามาทานเหมือนโยเกิร์ตนะคะ buttermilk เนี่ยเวลาผสมในอาหารเนี่ยก็คือเขาจะเอาไว้ baking มันจะทำให้อาหารอย่างเค้กหรือว่าแพนเค้กอะไรพวกนี้เบเกอรี่เนี่ยมีรสชาติที่นุ่มนวลแล้วก็อร่อยขึ้น ตอนนี้อาหารก็มาแล้วนะคะ อย่างที่เล่าให้ฟังไป อันนี้จะเป็นtwo stack of butter pancakes แล้วก็ French fry จะมาเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ แล้วก็ steak medium rare มีเนยนะคะ เป็นเนยแท้ แล้วก็ maple syrup wheat toast เดี๋ยวเราก็จะมา ทานกัน ตอนนี้ก็พาคุณผู้ชมมาอีกที่นึงนะคะ มีชื่อว่า Le French Cafe เดี๋ยวเราจะมาทานกาแฟกัน เดี๋ยวจะแพนให้ดูรอบๆร้านนะ Le French Cafe ก็เป็นร้านกาแฟแถวบ้านนะคะ เป็นร้านเบเกอรี่ด้วยป่ะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในร้านกันเลย จะเป็นร้านสไตล์แบบขนมฝรั่งเศส ไปเข้าไปกัน ข้างในร้านก็แต่งน่ารักสวยงามมากเลย จะเป็น แต่งต้อนรับวันวาเลนไทน์แล้ว ลักษณะรอบๆร้านก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะสั่งกาแฟเพราะว่ากาแฟที่นี่เป็นเครื่องชงกาแฟอย่างดี ก็จะมีขนมขายนะคะ เป็นขนมฝรั่งเศส ดูน่ารับประทานมาก เดี๋ยวเราไปต่อแถวเข้าแถวกัน โอ้นี่crème brûlée อ่ะ ซูมให้ดูcrème brûlée cannoli ก็จะเป็นสไตล์ฝรั่งเศสอิตาลี raspberry tart ดูน่ากินมาก จะซื้อขนม เดี๋ยวเรา ซื้อขนมชิ้นหนึ่งแล้วก็ซื้อกาแฟแบ่งกันกินเนาะ นี่นะคะ เราก็ได้โต๊ะแล้ว นี่ก็คือเป็นโต๊ะของเรา เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู อยู่ตรงหน้า wine cellar เลย ก็ดูโอเค ดูดีอยู่ เฮ้ยชาว แล้วก็เราก็สั่ง fruit tart มาแล้ว ตอนนี้เรารอกาแฟอยู่ ก็เดี๋ยวเขาก็จะเอามาเสิร์ฟนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูรอบๆร้านอีกรอบหนึ่ง ก็ลักษณะ ร้านเบเกอรี่คาเฟ่ของอเมริกานะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ก็คล้ายๆกับเมืองไทยแหละ แต่ว่าเบเกอรี่เขาจะแบบ มีให้เลือกมากมายหลากหลาย โอ้ That's a French meringue ดูดีมากก้อนใหญ่มากเลยอะ เท่าไหร่อยากรู้มาก French meringue ก็ 4.5 เหรียญ Lemon tart ตอนนี้นะคะ กาแฟก็มาแล้วนะคะคาปูชิโน่สองที่ เดี๋ยวเรามาลองทานกันดูเลยว่าเป็นยังไง ฟูฟ่อง น่าทานมาก แล้วก็ fruit tart อ่ะหมุนให้ดูรอบๆ ว้าว โอเค มาลุยกันเลยดีกว่า อร่อยมากนะคะ คือเนื้อพายกรุบกรอบกำลังดี คือ ไม่แข็งมาก แล้วก็ ครีมก็ light ๆ แล้วก็มีกลิ่นวานิลา ผลไม้ก็สดอร่อย กาแฟนี่กำลัง perfect เลย กาแฟอร่อยมาก ตอนนี้นะคะก็แก๊สใกล้หมด แย่มากเลยคือลืมเติมแก๊สเนี่ย แล้วก็เพิ่งจะเหลือบมาเห็นว่ามันใกล้หมดแล้วเนี่ยแต่ปั๊มน้ำมันอยู่ใกล้แค่นี้เองเดี๋ยวเราจะพยายาม ไปให้ถึงปั๊มแล้วรีบเติมแก๊ส ก็เรียกได้ว่าลุ้นและโคตรเฉียดฉิวมากเลยนะคะตอนนี้เนี่ย ก็ โชคดีที่เรา ได้ทำการเนี่ยมาถึงปั๊มน้ำมันแล้วเย้ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันกันนะคะ จะได้ไปต่อได้โอ้น่ากลัวมากถ้าเกิดมันตายกลางถนนเนี่ยคือไม่รู้จะทำยังไงดีเลยก็ตอนนี้เราก็เติมน้ำมันอยู่นะคะไหนๆก็เติมน้ำมันแล้วเนี่ยเราจะ พูดเรื่อง ปั๊มน้ำมันในอเมริกา ก็จะเห็นได้ว่า เราก็เติมแล้วก็เป็น automatic อย่างนี้เลย เราไม่ต้อง ทำอะไร สภาพก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะมี 87 นะคะ 89 แล้วก็ 91 จิวเนี่ยจะ เติม 91 เนี่ยตลอดเลย เพราะว่า ตัว ให้รักษาสภาพเครื่องยนต์เนี่ยดีมากที่สุด ก็เลยเลือก 91 เนี่ยเสมอ ก็ตอนนี้นะคะมาถึงท้ายคลิปวิดีโอกันแล้วแหมเมื่อกี้นี้ก็ใจหายใจคว่ำเลยนะคะ น้ำมันเกือบหมดกลางถนนเลย เอาเป็นว่าถ้าเกิดชอบ คลิปรายการของเราเนี่ยพาเที่ยวอเมริกา ช่วยกด subscribe หน่อยนะคะ เพราะว่าจำเป็นมากจริงๆ ถ้าไม่กด subscribe ให้เนี่ย ยอดวิวเนี่ยมันก็จะดูน้อย แล้วก็จิวก็เหมือนกับ คล้ายๆกับไม่ค่อยมีกำลังใจจะทำรายการเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดช่วยกด subscribe เนี่ย ก็จะได้มีกำลังใจทำรายการให้ดูต่อกันไปมากขึ้นนะคะ ยังไงฝากด้วย กดไลค์ไม่เอานะคะ ขอกด subscribe เลย ขอบคุณมากๆค่ะท่านผู้ชม